ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น เฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.8 หน้า 46 นะครับในหนังสือเรียน วิชาคณิตศาสตร์ป .5 เล่มที่ 1 เรื่องเศษส่วนนะครับ แบบฝึกหัด 1.8 นะครับเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่าง นะครับในหน้า 46 มีทั้งหมด 8 ข้อ นะครับข้อที่ 1 เศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน3กับเศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4ตัวตั้งเท่ากันนะครับตัวตั้งเท่ากันตัวหารยิ่งมาก ยิ่งมีค่าน้อยนะครับเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเรามีขนม นะครับ1ชิ้นมีคนมาหารเราน้อย เราก็จะเหลือขนมมากมีคนมาหารเรามากเราก็จะเหลือขนม น้อย นะครับ ตัวหารน้อยจะทำให้มีค่ามากตัวหารมากจะทำให้มีค่าน้อย1ส่วน3กับ1ส่วน4 1ส่วน3มากกว่า1ส่วน4นะครับเพราะนั้นข้อที่1ตอบน้อยกว่า ข้อที่2นะครับ6หารด้วยเศษ1ส่วน5กับ4หารด้วยเศษ1ส่วน5ตัวหารเท่ากันนะครับตัวตั้งมากกว่า ย่อมมีค่ามากกว่านะครับข้อที่2ตอบมากกว่าข้อที่3เศษ3ส่วน5หาร10กับเศษ3ส่วน5หาร12นะครับอย่างที่บอก ตัวตั้งเท่ากันยิ่งหารเยอะยิ่งเหลือน้อยนะครับเพราะนั้นตัวหารน้อยกว่า จะทำให้มีค่ามากกว่าข้อที่3ตอบมากกว่าข้อที่4เศษ2ส่วน7หาร3กับเศษ3ส่วน7หาร3ตัวหารเท่ากันนะครับแต่ว่าตัวตั้ง ไม่เท่ากันตัวตั้งที่มีค่ามากกว่า เหมือนเรามีขนม หลายชิ้นนะครับมีคนหารเท่ากันแต่ว่าเรามีขนมหลายชิ้นกว่าเราก็จะมีค่ามากกว่า ซึ่งถ้ามีขนมน้อยชิ้นกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่าซึ่ง2ส่วน3 2ส่วน7น้อยกว่า3ส่วน7เพราะนั้นก็4ตอบน้อยกว่า ข้อที่5เศษ9ส่วน10หารเศษ4ส่วน5กับเศษ9ส่วน10หารเศษ1ส่วน5หารมากมีค่าน้อยหารน้อยมีค่ามาก4ส่วน5กับ1ส่วน5 4ส่วน5 4ส่วนใน5ส่วนมากกว่า1ส่วนใน5ส่วนนะครับเพราะนั้นหารมากจะทำให้มีค่าน้อยข้อ5จึงตอบน้อยกว่า ข้อที่6เศษ2ส่วน3หารเศษ2ส่วน3กับเศษ4ส่วน6หารเศษ2ส่วน3ตัวหารเท่ากันตัวตั้ง นะครับคนละตัวแต่ถ้าเราพิจารณาดีๆ นะครับจะพบว่า เศษ4ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3เพราะถ้าเรานำมา2มาคูณทั้งเศษและส่วน2คูณ2ได้4 2คูณ3ได้6ก็จะเป็นตัวเดียวกันดังนั้นข้อที่6นะครับตอบเท่ากับ ข้อที่7เศษ5ส่วน6หารเศษ8ส่วน9กับเศษ4ส่วน6หารเศษ8ส่วน9ตัวหารเท่ากัน ตัวตั้งมากกว่าจะมีค่ามากกว่านะครับดังนั้นข้อ7จึงตอบมากกว่าข้อ8เศษ7ส่วน8หารเศษ7ส่วน9กับเศษ7ส่วน8หารเศษ6ส่วน9ตัวหาร มากกว่า นะครับ7ส่วน9มากกว่า6ส่วน9ดังนั้นจะทำให้มีค่าน้อยกว่าข้อที่8จึงตอบน้อยกว่านะครับนั่นคือ เฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ 1.18 นะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 ในหน้า 46 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะมาลงในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ